เรียบร้อยครับ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ทำไงอ่ะ ตายละ แม่บ้านเสี่ยเต้ยครับ โอ้ เกียร์ 2 เลยเหรอ เกียร์ 1 พอแล้ว ถอยไปก่อน ถอยเลย ถอยเลย เอา พุ่งมาเลย เหยียบ เหยียบ เกือบแล้ว ถอยก่อน ถอยก่อน รอรถไถมาทำทางครับ เออ นั่นแหละ ใส่เกียร์ 5 เลยไปนี่ สู้ สู้ สู้แม่เตารีด สู้ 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 โอ้ ตายเลย รถไถก็ไม่มาสักที รถไถมัวแต่ดันอยู่นะ โอ้ เป็นแม่บ้านที่ตีนหนักที่สุดในโลก <laughs> สู้ต่อไหม โอ้ รถไถมาหรือยังเนาะ เอา เหยียบเลย เหยียบเลย พุ่งเลย เออ นั่นแหละ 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 เออ โอ้ แจ๋ว <laughs> ไปได้แล้ว โอ้ แรง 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 โอ้ ขี้หูเต้นระบำเลยพี่น้อง มันลื่นครับ ต้องรอครับ เดี๋ยวให้รถไถมาทำทาง ทางตอนนี้ขึ้นได้แล้วครับ แข็งแล้ว พอได้ฟังเสียงครับ มาดู 8E ไอ้หิงบ้างครับ สู้เขาไอ้หิง หิงสู้เขา โอ้ ไปได้สบายเลยว่ะ ไอ้ยะ แก้ว ผ่านไปครับ โอ้ รถป๋าตุงกำลังมาแล้ว จอรอแล้วครับ น้ำมันออกครับเพื่อนๆ มันก็เลย ดินมันดูเงี้ย เหยียบไปเหยียบมามันก็แตกเงี้ยครับ เลนนี้น่าจะรอรถไถครับดูน้ำซึมๆ ป๋าสั่งรถไถมาแล้วยังไม่มา ดูอ่ะบ่อเนี่ย น้ำสีฟ้าเลยอ่ะ เอ็งจะไปลายไหนไอ้บลึด ทำบาปรถป๋าตุง ก็เนี่ยเธอบาปหนัก <laughs> ธรรมดาครับงานก็มียากบ้างง่ายบ้างธรรมดาแหละ รถป๋าตุงนี่ก็ถือว่าอมตะหนังไทยนะนี่ ร็อกกี้นี่ วัวแรงและรถหนักเองจะออกได้นี่ โอ้โหหัวสั่นมาเลยครับดึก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  เละหมดเลยครับทางน้ำมันออกครับ ทำยากหน่อย โอ้ลื่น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  ขนาดเปิดแค่นี้นะครับน้ำซึมเลย ถ้าเปิดลึกกว่านี้นี่ดูอ่ะเจาะแค่ ภายในคืนเดียวครับนี่ โอ้ ต้องรอดูว่าป๋าจะ ไปยังไงต่อดูครับ เสี่ยเต้ยลงมาเกาแล้วเกาอีกครับนี่ ไม่อยู่ครับ ถ้าอยากให้ดีต้องมีรถไถมาสเปรย์หน้างานอยู่เลยเลย แต่สำคัญก็คือรถไถเราต้องดันดินด้วยครับ วันนี้ แหม ทำงานแพ็คคู่ครับ ดูครับแค่เจาะแค่นี้มันลึกแค่นี้ปุ๊บมันออกเลยครับ เจาะลงไปนี่ ปานท่อประปาแตกไหม เดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อยสิมันออกไหมครับ โอ้ ดูอ่ะ ค่อยๆทำไปครับงานหลวงมันก็ลำบากหน่อยแหละแฉะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีงานทำครับ บางคนก็บอกว่ามันไม่คุ้มไม่น่าทำอย่างนี้แต่หลายคนครับเขาก็วิ่งหางานทำอยู่นะครับ เนาะ มันถามว่ามันเหลือเยอะไหมงานหลวงมันก็เหลือไม่เยอะหรอกครับ เหลือนิดๆหน่อยๆพอได้ครับปลาทูไป เอาเดี๋ยวมาดูรถป๋าตุงจะรอดตรงนี้ไหม มารอลุ้นกันครับ รอบนี้ว่าไงเหยียบหน่อยป้อง ไม่เหยียบไปไม่ไหวแน่ๆครับ สู้เขา สู้เขา สู้ปองสู้ สู้ โอ้ <laughs> แจ๋ว มาได้ครับ นี่ ถึงจะเก่าแต่ยังเก๋าอยู่นะ ร็อกกี้ไม่มีวันตาย อมตะหนังไทยนะพี่น้อง <laughs> เนี่ย ดูถูกร็อกกี้ จัดไปครับ มาแล้วครับ รอรถไถไม่ไหว สงสัยจะมาเกาทางเองแหละ สงสารรถดำครับ เนี่ยวิ่งไปวิ่งมามันก็เละแบบนี้ครับ สับร่องก็ไปไม่ไหวครับรถดำ วันนี้เอายายทวดมาครับ มาร์คไฟ ก็ต้องเดินเบาๆครับ โซ่ไม่ค่อยดีแล้ว โซ่แตก บูชแตกหมดแล้ว นี่ป๋ารับหน้าที่เองเลยนะครับนี่ มาร์คไฟ เอามาช่วยตักครับ อ๋อ จะเอาไงนี่ป๋า จะคุบหัวผมเลยบ่ <laughs> โอเค จะเกาดินตรงแห้งๆลงไปใส่ครับ อ๋อ แต่ก่อนก็ใช้คันนี้ครับ ถึงจะเก่าหน่อย แต่ก็ตามอายุการใช้งานครับ เราใช้งานมันโหดเหมือนกันนะคันนี้ ตักดินไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย เจือ เห็นเก่าๆเงี้ย คริสเอาไปตักดินครับ วันละ 100 กว่าเที่ยวครับ ชิวๆครับ แต่โซ่มันเริ่มจะสึกหรอตามสภาพแล้วครับ เปลี่ยนใหม่ เห็นบอกว่าป๋าสั่งมาเปลี่ยนแล้ว แต่ไม่ได้เปลี่ยนสักที เป็นตัวค้ำคูณป๋าสุนเลยครับนี่ แต่มันตัวเล็กนิดนึงครับ ทำงานชาวบ้านพอดีครับ ตัวขนาดนี้ลอกนา ดินใส่ดำครับ ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว แต่มันแก่หน่อย <laughs> เซ็ก เซ็กสู้เขา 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 โอ้ มึง นี่ก็จะเป็นหนึ่งในทีมงานป๋าตุงครับ ใส่ดินก็ประมาณงานเที่ยวครับ เทเที่ยวตามหมู่บ้านครับ โอ้ รุ่นคันใหม่ของทีมงานป๋าตุงก็มาถึงครับ อันนั้นจะเป็นของเซนิตหรือเปล่า เป็นรถใหม่ของทีมงานป๋าตุงครับ ก็มาวิ่งด้วยครับ เอา จัดไปครับ เมก้าครับ คันนี้เพิ่งมาใหม่นะครับ กำลังมาน่าจะได้สองเที่ยว สามเที่ยวแล้วมั้ง รถใหม่ทีมงานป๋าตุงครับนี่ มาวิ่งด้วย เมก้าครับ JO8C ครับ แจ๋ว รถใหม่ครับ รถใหม่ ดูทางครับ ก็จะโหดๆ หน่อย รถไถไม่มาสักทีครับ ป๋าสุนลงไปเกาเองเลย เอา เดี๋ยวมาดูจารย์เวียงครับ ยับ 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 <laughs> โอ้ หนืดจัดแล้วพี่น้อง <laughs> ลึกจนติดเฟืองท้ายเลยอ่ะ โอ้ รถไถจ๋า <laughs> รถไถจ๋าอยู่ไหน เอา ตั้งหลักไว้ กัดแข้วยุ่มดักพี่น้อง กำเฮ้ย โอ้ รถใหม่ไม่ต้องกลัวมา <laughs> กำเฮ้ย ว่าซั่น โอ้ย บ่ต้องย้าน บ่ต้องย้าน สู้เขา สู้เขา บ้านเฮามันแล้ง ไอ้ยะ แหม มีไฟถอยสีเหลืองนำว่ะ เดี๋ยวมาดูรถใหม่เลย รถใหม่ไปไหวไหม โอ้ กลัวแต่กันชนนี่แล้ว เสี่ยนิดเอ้ย เจ้าสิได้ถอดออกแล้วงั้นนี่ <laughs> ฝาครอบน็อตล้อหลุดแล้วหนึ่งครับ โอ้ สองเลย <laughs> เอาเก็บไว้ เดี๋ยวมันสิแตก ถอดออกเลย เดี๋ยวมันแตกหมด ถอดก็ไม่สวยอีกแหละ
โอเค ขอบคุณครับ โอ้ อย่าเออ จำเออ
<laughs> คล้ายแต่กันชนนะ
มันเฮ้ย
บัดมัน
หายหมดแล้ว
หายหมดแล้ว เอา ไหนๆ ก็หายแล้ว ใส่ไปโลด
หายไปไหนจ้ะ
ไม่รู้แล้ว เห็นหลุดสองอันเองเดี๋ยว หลุดตามทางแล้วอะ เอา เดี๋ยวรอลุ้นรถใหม่ครับ ไปไหวไหม ดูครับ อันนี้เจาะลงต่ำกว่าทางนิดเดียวเองครับ น้ำใสปิ้งเลย เอา มา เจ้าโห ลิกหน้าลิกไหน <laughs> เหยียบคันเร่งสองขาเลย โอ้ โอ้ สบายสบายเลยครับ โอ้ โอ้ คันนี้ช่างโมดจัดให้ครับ ช่างโมดวอลซิ่งสปริงโต โอ้ย ทอง ไอ้ทอง สู้เขา โอ้ จะมาแบกเก็บนี่ เดี๋ยวด้วยทอง ไอ้ทองมันเป็นนักสู้ <laughs> ไอ้ทองมันเป็นนักสู้ โอ้ กันชน กันชน โอ้ มีตีนไหน เอา เดี๋ยวมาลุ้นไอ้ทองครับ เดี๋ยวมาลุ้นไอ้ทอง เอา มา มา สู้เขา ไอ้ทอง สู้เขา หมดครับ <laughs> ถอยก่อน ถอยก่อน <laughs> ไอ้โยเสิร์ช โอ้ย กันชนเปิดเบิด ไหวไหม เหยียบ เอาละ แม่ ไปได้เฉยวะ <laughs> อ่ะ โอเคครับ ไม่ต้องดูเลย 8A เนี่ย มันแรงเกิน มันไม่มันหรอก <laughs> อย่าดูถูกไอ้ทองนะ ถึงจะเก่าอะไรยังเก๋าเลยนะพี่น้อง <laughs> อ่ะ โอเคครับ รอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับผม คลิปนี้ลาเพื่อนๆ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ